ทูพีนี่เป็นนังเอกคานบ่มีเจตนาลมเขาเดกทมเชียกระนแท้แล้วนะใครก็ไม่มีนมีนเจตนาลมแลนี่เจตนาเนี่เห็นเตาเนี่เอาเตาเดียวนี่อยางนี่บ้านเนี่มีเตาเดียวนี่เตาเดียวเตาเดียวเท้ๆแค่นันแล้วคุจะบอกว่ามันตก็ไปได้นึ่คเขาเขาแก้งเนาะรวิลยุที่แต่ดพกทปะปะกกลับมองอัะ